จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่หกสิบ บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น พลังพิเศษของน้ำลายมังกร ช่วยทำให้ต้นไม้ต้นอ่อนดูดซับพลังวิญญาณ ที่ซ่อนตัวอยู่ในอากาศได้อย่างบ้าคลั่ง และช่วย เร่งการเจริญเติบโตอย่างน่ามหัศจรรย์ ผ่านไปอีกเพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้น ต้นอ่อนก็เปลี่ยนกลายเป็น ต้นไม้เล็กๆขึ้นมาแล้ว บัดนี้หลัวซิว รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง หากเขามีผลชิงเสวียนอยู่ในการครอบครองปริมาณมาก เขาสามารถนำบางส่วนไปแลกเป็นผลึกวิญญาณ และใช้ผลึกวิญญาณที่ได้นั้น มาซื้อสมุนไพรชนิดอื่นเพื่อนำมาฝึกหลอมโอสถในระดับสูงที่ขึ้นต่อไปอีก ซูมาเหยากล่าวว่า ผู้ที่จะสามารถหลอมยาสร้างฐานปราณระดับสามัญได้นั้น อย่างน้อยต้องเป็นนักหลอมโอสถที่สามารถหลอมโอสถวิญญาณระดับสูงได้แล้ว แม้ว่าความยุ่งยากในการหลอมยาสร้างฐานปราณจะมีไม่มาก แต่สรรพคุณของมัน ก็ให้ผลดีเยี่ยมเป็นอย่างยิ่ง และด้วยความที่ส่วนผสมแต่ละอย่างเป็นสมุนไพรที่หายาก พวกมันจึงถูกจัดให้อยู่ในหมวดโอสถขั้นลึกล้ำระดับสามัญ อีกครึ่งชั่วยามผ่านไป หลัวซิว ใช้น้ำลายมังกรหมดไปอีกหนึ่งขวด ต้นไม้เล็กๆนั้นเจริญขึ้นมาจนสูงถึงระดับเอว ใบของต้นไม้เป็นทรงกลม บนใบไม้ที่มีลวดลายที่แผ่พลังวิญญาณสีเขียวออกมาอย่างชัดเจน เมื่อถึงยามพลบค่ำหลัวซิว ได้ใช้น้ำลายมังกรที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมด และต้นไม้ต้นนั้นก็เติบโตจนสูงเท่ากับคนสองคนยืนต่อกันแล้ว ซูเมเหยา เคยถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับต้นไม้วิญญาณดอกวิญญาณและสมุนไพรวิญญาณให้กับหลัวซิวฟังอยู่บ้าง หลัวซิวจึงทราบดีว่า ต้นวิญญาณที่สูงขนาดนี้นับเป็นสิ่งที่หายากเพียงใด เนื่องจากต้นวิญญาณส่วนใหญ่ มักจะมีความสูงเท่ากับมนุษย์ปกติคนเดียวเท่านั้น ถ้าผู้โสตันมาเห็นต้นวิญญาณนี้เข้าข้าคงเจอปัญหาแน่ หลัวซิวครุ่นคิดหาวิธีหลบซ่อนผู้โสตัน พอต้นไม้ต้นนี้ดูลึกลับและไม่ธรรมดามากเกินไป ทั้งจากลักษณะภายนอกและพลังพลังวิญญาณที่มันปลดปล่อยออกมาล้วนเตะตาผู้คนทั้งสิ้น ในเมื่อต้นวิญญาณต้นนี้ยังไม่ออกผลชิงเสวียน หลัวซิวก็มีแต่ต้องเร่งสะสมน้ำลายมังกรต่อไป เขายุติการหลอมรวมพลังของตัวเองลงชั่วคราว เพื่อมุ่งเน้นมาที่การรวบรวมพลังสำหรับผลิตน้ำลายมังกรโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้ ในช่วงที่เขาอาศัยอยู่ในใต้หุบเหว หลัวซิวถูกหวงเจี้ยนเทียนจับตามองและควบคุมการฝึกอย่างเข้มงวดอยู่ทุกลมหายใจ เขาใช้เวลาถึงสองปีกว่าจะสะสมน้ำลายมังกรได้ถึงจำนวนห้าขวด แต่เรื่องราวในยามนี้แตกต่างกันออกไปมาก ด้วยขอบเขตพลังนักสู้ระดับสิบ หลัวซิว สามารถผลิตน้ำลายมังกรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายในเวลาเพียงห้าวัน เขาก็รวบรวมน้ำลายมังกรขึ้นมาได้อีกหนึ่งขวด แม้มันจะถูกใช้งานหมดไปรวดเดียวก็ตาม สิบวันให้หลัง หลัวซิวได้นำน้ำลายมังกรชุดใหม่มาเทใส่ต้นไม้วิญญาณอีกหนึ่งขวด และต้นไม้ ก็เริ่มออกดอกแล้ว ดอกของมันมีขนาดใหญ่ เปล่งรัศมีสีเขียวอ่อนสวยงาม โดยเฉพาะในยามราตรีที่มืดมิด นี่คือสิ่งที่ทำให้หลัวซิวตื่นเต้นสุดขีด เขาเชื่อว่าคงใช้เวลาอีกไม่นาน ตนเองก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ครั้งใหญ่ ต่อให้ต้นวิญญาณต้นนี้จะออกผลชิงเสวียนมาแค่ยี่สิบลูก แต่เพียงเท่านี้ก็ถือว่ามากเกินพอแล้ว หลัวซิว คำนวณในใจว่าน้ำลายมังกรที่เขาใช้ไปนั้น ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ วิญญาณต้นไม้นี้ได้เป็นเวลานานถึง สามพัน ปี หลังจากที่เขาใช้น้ำลายมังกรหมดไปอีกขวด ดอกไม้บนต้นก็เริ่มห่อหุ้มตัวเอง เพื่อเปลี่ยนเป็นผลชิงเสวียน และต้นไม้ก็ยิ่งดูดซับพลังวิญญาณ จากรอบบริเวณเข้ามามากขึ้นไปเรื่อย อีกห้าวันผ่านไปหลัวซิว รวบรวมน้ำลายมังกรมาได้อีกหนึ่งขวด แม้ว่ามือของเขาจะสั่นเทาจากความเหนื่อยล้าแต่ชายหนุ่มก็หยดน้ำลายมังกรลงบนต้นไม้อย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองดอกไม้ที่เปล่งสีเขียวคล้ายโคมไฟในยามค่ำคืน เวลาผ่านไปทีละเล็กละน้อย หลัวซิวจ้องมองดอกไม้บนกิ่งไม้ และไม่นานนักผลชิงเสวียนที่เปล่งแสงราวกับอัญมณีสีเขียวเรืองรองก็ปรากฏขึ้นในสายตา ผลไม้วิเศษเหล่านี้ส่องประกายเจิดจ้ายามราตรีสว่างไสวไม่ต่างจากดวงดาวบนท้องฟ้าที่สีดำมืด หลัวซิว กระโดดตัวลอยด้วยความดีใจ ใบหน้าประดับรอยยิ้มอย่างมีความสุข หากเป็นไปได้เขาก็อยากระเบิดเสียงหัวเราะออกมาให้ดังลั่น แต่จนใจ ที่เขาจะปล่อยให้มีผู้ใดมาร่วงรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด มิฉะนั้นแล้วเกิดบรรดาผู้อาวุโสในสำนักรู้เรื่องเขามีหวัง แย่แน่ๆหลัวซิว รีบเด็ดผลชิงเสวียนทั้งยี่สิบลูกลงมาจากกิ่งก้านของต้นไม้อย่างรวดเร็ว แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของเขาไปอีกนาน และต้นไม้ต้นนี้ก็ยังคงสามารถเติบโตและออกดอกออกผลได้ต่อไปในอนาคต นี่อาจจะเป็นต้นไม้วิญญาณที่ออกผลชิงเสวียนเป็นต้นแรกในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ อยากรู้เหมือนกันแฮะ ว่าถ้าเราได้ไปอยู่ในที่ที่มีปรามรณะหนาแน่น เราจะสามารถเพาะเห็ดหลินจือนรกขึ้นมาบ้างได้หรือไม่ หลัวซิว คิดด้วยความตื่นเต้นขณะกลับมานอนอยู่บนเตียงและบอกข้อเล่าความคิดนี้แก่สู่มาเหยารับฟัง ข้าไม่เคยลองเหมือนกันนะ แต่เห็ดหลินจือนรกถือเป็นของหายาก ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้แน่นอนว่าจะเพาะขึ้นที่ใดได้บ้าง แม้แต่ตัวข้าเองก็ยังไม่เคยพบเจอมาก่อน หากเจ้ามีโอกาสก็ลองเพาะดู ก็ไม่มีอะไรเสียหาย สุมเหยากล่าว เห็ดลิ้นจีนรกเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับการบรอมโอสถรักษาร่างกายขั้นสูง ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกยกย่องให้เป็นโอสถขั้นลึกล้ำระดับกลางขึ้นไปทั้งสิ้น หากมีผู้ใดรู้ว่าหลัวซิวสามารถปลูกผลชิงเสวียนออกมาได้ถึงยี่สิบลูก ในระยะเวลาเพียงยี่สิบวัน พวกเขาก็คงต้องอิจฉาจนแทบคลั่งใจตาย นี่ถือว่าเป็นความลับสำคัญที่สุดของหลัวซิวไปโดยปริยาย หลังออกมาจากเรือนไทตัน หลัวซิวก็มุ่งหน้าไปยังเขตที่พักในสำนัก เขาไม่พบหยุ่นเสี่ยวตอและจูหลง เมื่อสอบถามดูจะรู้ว่ายังไม่มีภารกิจใดๆ ถูกส่งลงมา พวกเขาจึงยังมีเวลาว่างอยู่บ้าง ข้าต้องไปที่ต้นเชียงเถาหยวนเพื่อสอบเป็นนักหลอมโอสถระดับสาม หลัวซิวเขียนข้อความทิ้งไว้ให้สหายทั้งสาม รับรู้เรื่องการเดินทาง นักหลอมโอสถระดับสาม ต้องมีความสามารถในการหลอมโอสถขั้นระดับวิญญาณระดับกลางให้ได้สองชนิดเป็นอย่างน้อย และต้องทำให้ได้ในระยะเวลาที่กำหนด และมีอัตราความล้มเหลวห้ามเกินที่ระบุไว้ นี่เป็นบททดสอบที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่ง แต่โรซิล จำเป็นต้องมีตำแหน่งนี้ติดเอาไว้เพื่อความน่าเกรงขามและหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นมาในภายภาคหน้า ตันเชียงเถาหยวน ตั้งอยู่ในทวีปเถาหยวนห่างจากสำนักไทอู่เป็นระยะทางไกล หากเดินทางด้วยรถม้าธรรมดาอาจต้องใช้เวลาเดินทางถึงหนึ่งเดือน แต่ด้วยปีกเพลิง จู่เฉวีย หลัวซิวคาดว่าเขาได้ใช้เวลาเดินทางเพียงสิบวันเท่านั้น ที่ตันเชียงเถาหยวน คงกำลังมีสตรีนางหนึ่งรอจะอยู่ไปแน่ซูเมเหยาพูดแย่เย้าขึ้นมา นามของฮวาเย่วินปรากฏขึ้นมา ในห้องความทรงจำของหลัวเซียวทันที เขาไม่มีวันลืมหญิงสาวที่เคยพยายามยั่วยวนเขามาหลายครั้งหลายครา เมื่อคิดถึงนางความรู้สึกสับสนก็ผุดขึ้นมาในใจโดยไม่รู้ตัว นางก็เคยบอกเจ้าไม่ใช่หรือว่าชื่อจริงของนางหาใช่ฮวาเย่วินมั่ง เช่นนี้เจ้าคงตามหาตัวนางลำบากแล้ว ไม่ทราบว่าจะรู้สึกผิดหวังบ้างหรือไม่ สุมเหยาส่งเสียงหัวเราะหยอกล้อต่อไป ถ้านางอยู่ที่ต้นเชียงเถาหยวนจริงๆ ข้าคิดว่าคงตามตัวนางไม่ยากเกินไปหรอก หลัวซิว ยกมือขึ้นถูกัน เมืองใหญ่ที่สุดในทวีปเถาหยวน เมื่อหลัวซิวเดินเข้าไปในตัวเมือง เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมหลากหลายชนิดที่ลอยตลบอบอวนอยู่ในอากาศ อีกทั้งเห็นต้นไม้และดอกไม้งดงามบานสะพรั่งไปทั่วทุกหนทุกแห่ง นี่คือเมืองที่สวยงามอย่างแท้จริง หลัวซิว เดินทางด้วยการบินผ่านเทือกเขาอันตรายที่แสนกว้างใหญ่เป็นจำนวนมากมายหลายแห่ง ติดต่อกันตลอดสิบวัน ในขณะนี้ชายหนุ่มกำลังนั่งพักอยู่ริมแม่น้ำ สายลมเย็นสบายพัดมากระทบผิวกาย สายตาจับจ้องไปยังความงามของบรรดาต้นไม้ ที่ออกดอกสีม่วงบานสะพรั่งทั่วพื้นที่ ความร่มเย็นเช่นนี้ ช่วยผ่อนคลายจิตใจของผู้คนได้เป็นอย่างดี ในเมืองแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของหอต้นเชียง ซึ่งถือว่าเป็นกิจการภายในการดูแลของต้นเชียงเถาหยวน หอแห่งนี้ มีขนาดใหญ่โตโออา ไม่เพียงแต่จะจำหน่ายสมุนไพรหลากหลายชนิดเท่านั้น แต่ยังมีโอสถขั้นวิญญาณระดับกลางและระดับสูงจัดจำหน่ายอีกด้วยทว่าราคาก็ออกจะแพงมากเช่นกัน หลัวสิว ใช้เวลาออกเดินทางสำรวจรอบเมือง ไม่นานนัก ก็พบเจอตำแหน่งที่ตั้งของหอต้นเชียง ปรากฏว่ามันเป็นหอที่มีความสูง ยี่สิบ ชั้น โครงสร้างภายนอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางใจเมืองเพียวเชียง ด้วยความที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ปกคลุมรัศมีกว่าร้อยจัง เมื่อผู้คนเดินเข้าไปใกล้ใจกลางเมือง ก็จะต้องมองเห็นหอแห่งนี้ในทันที หอแห่งนี้ ให้ความรู้สึกเก่าแก่แบบโบราณ และอุดมไปด้วยมนต์ขลัง มีทวารที่ประดับด้วยดอกไม้นานาชนิดเกาะเกี่ยวตามตัวหอ แมลงวิญญาณและนกวิญญาณกลุ่มใหญ่ บินไปมาบางตัวเกาะลงบนเถาวัลย์เหล่านั้น กลายเป็นบรรยากาศที่ชวนให้เพลิดเพลินแสนอบอุ่นใจ เมืองเพียวเชียงเป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้จริงๆ ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็มีแต่กลิ่นหอมเต็มไปหมด มิน่าล่ะ ฮาวาเยวินถึงได้มีกลิ่นกลายหอมกรุ่นเช่นนี้ หลัวเซียวพึมพำพลางนึกถึงเรือนร่างอันเย้ายวนใจของฮาวาเยวิน ที่เขาเคยเห็นผ่านตามาในช่วงเวลาหนึ่ง ความทรงจำนี้ ทำให้หลัวซิวใจเต้นโครมครามและเกิดความปรารถนาอยากพบเจอนางขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเดินทางเข้าไปในชั้นแรกของหอต้นเฉียง หลัวชิวก็พบว่ามีตู้กระจกใสตั้งเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก ด้านในตู้กระจกเหล่านั้น บรรจุ ขวดหยกหรือกล่องหยกขนาดเล็ก พร้อมติดป้ายชื่อโอสถเอาไว้ บนขวดหยกเหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อย ภายในหอ เต็มไปด้วยผู้คน ส่วนใหญ่เป็นนักสู้ระดับเก้าและระดับสิบ แต่อย่างไรก็ตาม หลัวซิวยังสัมผัสได้ถึงพลังปราณ ที่น่าหวาดกลัวจากนักสู้ระดับสิบหลายคน ถ้าเดาไม่ผิดชายฉกรรจ์เหล่านั้น ต้องเป็นผู้คุม ที่นี่อย่างแน่นอน หลัวซิว ได้ทราบจากหญิงสาวหน้าตางดงามผู้ที่ออกมาต้อนรับว่า หอต้นเฉียงแบ่งออกเป็นยี่สิบชั้น โดยชั้นหนึ่งถึงชั้นที่ห้าใช้สำหรับจำหน่ายโอสถ ชั้นที่หกถึงชั้นที่เก้าเป็นพื้นที่สำหรับไว้หลอมโอสถ ชั้นที่สิบเป็นสถานที่สำหรับสอบนักหลอมโอสถ และชั้นสิบ ถึงชั้นยี่สิบใช้สำหรับการปลูกสมุนไพรหรือเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหอ ถ้าข้าต้องการขายสมุนไพร ไม่ทราบว่าควรไปชั้นใดหรือ หลัวซิวกระซิบถามหญิงสาว เขาวางแผนจะมาขายสมุนไพรราคาแพงบางชนิด และแน่ใจได้ว่าบรรดาผู้คนที่มาค้าขายในสถานที่แห่งนี้ ย่อมต้องเป็นบุคคลสำคัญของต้นเชียงเถาหยวน เมื่อถึงตอนนั้นเขาก็จะมีช่องทางในการสืบถามข้อมูลเกี่ยวกับฮวาเย่วินแล้ว ท่านต้องการขายสมุนไพรชนิดใดหรือเจ้าคะ หญิงสาวยิ้มหวาน พลางตอบด้วยเสียงนุ่มนวล ผลวิญญาณทองคำ หลัวซิวกระซิบตอบ ทำให้หญิงสาวผู้มีหน้าตางดงามนางนั้นตกตะลึงไปทันที เมื่อเห็นว่าหลัวซิวไม่ได้มีทีท่าเหมือนผู้ที่มาก่อกวน และย่อมไม่มีผู้ใดกล้ามาก่อกวนในหอต้นเฉียงเป็นแน่ หญิงสาว จึงลดเสียงลง กล่าวว่าเช่นนั้นรบกวนคุณชายตามข้าน้อยมาด้วยเจ้าค่ะ ผลวิญญาณทองคำ เป็นสมุนไพรที่พบได้น้อยมากในต้นเชียงเถาหยวน เมื่อมีผู้นำมาเสนอขายพวกเขาจึงต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง ด้วยเหตุนี้หลัวซิว จึงถูกพาตัวมายังห้องรับรองสำหรับแขกระดับสูง หลัวซิว จิบชาสมุนไพรวิญญาณก่อนถอนหายใจออกมาด้วยความครุ่นคิด ถ้าคนเรามีความสามารถไม่ว่าไปที่ใด ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเช่นนี้จริงๆและผู้ที่ออกมาต้อนรับหลัวซิว ต่อจากนั้นก็เป็นหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่ง มีรูปลักษณ์ของนางจะธรรมดาแต่นางก็เป็นผู้อาวุโสที่มีความสง่างามและน่าเกรงขามเหนือกว่าผู้คนทั่วไป ช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนได้ดีเยี่ยม หลัวซิว รีบลุกขึ้นยืนและประสานมือทำความเคารพ ถึงอย่างไร อีกฝ่ายก็มีอายุมากกว่าเขาแม้สตรีวัยกลางคนผู้นี้จะสวมชุดกระโปรงสีฟ้าอ่อนที่ดูเรียบง่าย แต่นางก็ยังมีสง่าราศี จนทำให้อดรู้สึกสงสัยในใจขึ้นมาไม่ได้ว่า นางจะมีความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ในระดับใดกันแน่ คุณชายไม่ต้องเกรงใจ ข้าเป็นเพียงผู้จัดการของที่นี่เท่านั้น ท่านทำตัวตามสบายเถอะ หญิงวัยกลางคน คลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยน กล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพนุ่มนวล หลัวซิว เกิดความมั่นใจมากกว่าเดิมว่าหญิงวัยกลางคนผู้นี้ ต้องเป็นผู้ที่บรรลุเขตแดนสัจยุทธอย่างแน่นอน คิดไม่ถึงนะว่าหอต้นเชียงจะมีผู้ดูแลเป็นยอดฝีมือระดับสูงเช่นนี้ ท่านเรียกเขาว่า ดีฮูหยินก็พอ ไม่ทราบว่าคุณชายช่วยนำผลวิญญาณทองคำของท่านออกไปให้ข้าดูสักหน่อยได้หรือไม่หลี่ฮูหยิน กล่าวพร้อมส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร หลัวซิวหยุดชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบว่า หรือว่าท่านคือภรรยาของเจ้าเมืองเพียวเชียงหลี่เชา ใช่แล้ว ดูเหมือนท่านเพิ่งมาที่เมืองเพียวเชียงสินะ ข้ากับสามีต่างเป็นศิษย์สืบทอดของต้นเชียงเถาหยวนด้วยกันทั้งคู่หลี่ฮูหยวนกล่าว หลัวซิว นำผลวิญญาณทองคำออกมาตามคำขอ ระหว่างเดินทางมาที่นี่ เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมืองเพียวเชียงมาพอสมควร และทราบว่าท่านเจ้าเมืองและภรรยา ต่างก็เป็นยอดฝีมือที่อยู่ในแดนสัจยุทธ เพียงแต่ผู้คน จะรู้จักชื่อเสียงของหลี่เชาผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองมากกว่าเท่านั้น คุณชายไม่ทราบว่าท่านตั้งใจที่จะขายผลวิญญาณทองคำนี้ในราคาเท่าใดหรือหลี่ ฮูหยิน ถามน้ำเสียงราบเรียบ นางเพียงมองผลไม้ในมือของหลัวซิวแค่แวบเดียว ก็สามารถระบุได้ว่ามันเป็นของแท้และมีคุณภาพยอดเยี่ยม เพราะพลังวิญญาณที่แผ่ออกมานั้นหนาแน่นจนน่าพอใจ ก่อนมาที่นี่หลัวซิวได้ตรวจสอบราคามาคร่าวๆ ผลวิญญาณทองคำมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะน่าขายได้ผลึกวิญญาณระดับกลาง เจ็ดหมื่นก้อนผลึกวิญญาณต่อผล แม้ว่าจะเป็นส่วนประกอบที่ใช้ในการหลอมโอสถสำคัญไม่แพ้ผลชิงเสวียน แต่ผลวิญญาณทองคำกลับมีราคาต่ำกว่ามาก หากเป็นผลชิงเสวียนถ้านำไปจัดประมูลก็ควรได้ราคาที่สูงกว่านี้หลายสิบเท่า แปดหมื่นขอรับ หลัวซิว เสนอราคาที่สมเหตุสมผล ฮูหยินพยักหน้าเบาๆก่อนจะหมุนกำไลหยกสีขาวบนข้อมือและถุงเก็บของใบหนึ่งก็พลันปรากฏขึ้นมา นี่คือผลึกวิญญาณแปดหมื่นก้อน คุณชายโปรดตรวจสอบหลี่ฮูหยินยิ้มพลางส่งถุงเก็บของให้หลัวซิว หลัวซิวใช้จิตหยั่งรู้ตรวจสอบถุงเก็บของเพราะว่ามีผลึกวิญญาณระดับกลางจำนวน แปดหมื่น ก้อนถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ด้านใน ผลึกแต่ละก้อนมีพลังวิญญาณหนาแน่น สามารถนำมาใช้ฝึกฝนได้ไม่มีปัญหา จึงเป็นที่นิยมในหมู่นักยุทธระดับสามัญ นอกจากนี้ ยังสามารถนำไปใช้ในการสร้างค่ายกลขนาดใหญ่ หรือนำไปตกแต่งเพิ่มพลังให้แก่อาวุธวิญญาณได้เช่นกัน เรียกได้ว่ามีประโยชน์สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ฮูหยิน พอดีข้ามีเรื่องบางอย่างอยากสอบถาม ไม่ทราบว่าท่านพอรู้บ้างหรือไม่ว่าเมื่อสี่ปีก่อน ผู้ที่ถูกส่งไปดูแลโอสถต้นเชียง ในโลกปุถุชนคือผู้ใดหรือขอรับ หลัวซิวถาม หลี่หูหยินส่ายหน้าช้าๆเรื่องนั้นข้าไม่ทราบจริงๆ กิจการทั้งหมดถูกจัดการโดยท่านเจ้าสำนัก พวกเราไม่ทราบเวลาทั้งหมดในการเดินทางและเดินทางกลับ รู้แต่เพียงว่าทุกคนที่ส่งตัวไปที่นั่น จะต้องใช้ชื่อฮาวาเยอร์วินเหมือนกันทั้งหมด หลัวซิวถอนหายใจออกมาเล็กน้อย เอาเป็นว่า หากข้ามีโอกาสได้พบกับท่านเจ้าสำนักผู้ใด ข้าจะช่วยสอบถามให้คุณชายก็แล้วกัน หวังว่าในภายภาคหน้า คุณชายจะกลับมาเยือนที่นี่อีกนะคะเจ้าค่ะ หลี่หูหยิน ยังคงมีรอยยิ้มพิมพ์ใจประดับอยู่บนใบหน้าตลอดเวลา หลัวซิวพยักหน้าขอบคุณ ขณะนี้ เขามีผลึกวิญญาณถึงแปดหมื่นก้อนอยู่ในมือ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนไม่น้อย หลังจากนั้นหลัวซิวก็เดินสำรวจในหอต้นเชียง เพื่อมองหาว่ามีสมุนไพรชนิดใดที่เขาต้องการซื้อไปใช้หลอมโอสถบ้างหรือไม่ ต้นเชียงเถาหยวน และหุบเขาน้ำแข็งลมหนาว ต่างมีเจ้าสำนักที่ลึกลับและเก็บเนื้อเก็บตัว หากไม่ใช่เหตุการณ์สำคัญก็แทบไม่มีผู้ใดเคยได้เห็นหน้าค่าตา แต่ก็ทราบดีว่าเจ้าสำนักของทั้งสองแห่งนั้นเป็นสตรี สังเกตจากการที่ผู้ดูแลร้านโอสถต้นเชียงและหอต้นเชียงทั้งหมดเป็นสตรีเช่นกัน ในขณะนี้ หลัวซิวต้องการซื้อสมุนไพรจำนวนมาก สำหรับรองการหลอมโอสถขั้นวิญญาณระดับสามัญและระดับกลาง ชายหนุ่ม จำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการหลอมโอสถขั้นวิญญาณสามัญระดับสามัญให้ได้อย่างน้อยสองชนิด ซึ่งโอสถชนิดแรกที่เขาตั้งใจจะหลอมก็คือ ผงรวบรวมพลังวิญญาณ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีเส้นชีพจรวิญญาณไม่ดี เมื่อกินเข้าไปแล้วจะช่วยปรับปรุงเส้นชีพจรชั่วคราว ทำให้สามารถดูดซับพลังวิญญาณได้เร็วขึ้น จึงถือเป็นโอสถขั้นวิญญาณระดับสามัญที่ซื้อง่ายขายคล่องชนิดหนึ่ง ส่วนโอสถอีกชนิดก็คือ ยาเสริมพลังยุทธ ซึ่งอัดแน่นด้วยมนต์พลังปราณแท้ที่รุนแรง เมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผู้นั้นเข้าสู่สภาวะปลดปล่อยพลังปราณเพิ่มขึ้น แต่มีผลข้างเคียงอยู่ไม่น้อย หากใช้ยาชนิดนี้อย่างต่อเนื่อง ก็อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เช่นกัน แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมีผู้คนที่อยู่ในขอบเขตนักสู้ระดับสิบจำนวนมากซื้อหาไปกิน เนื่องจากในระหว่างการต่อสู้กับสัตว์อสูร การเพิ่มพลังแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของการต่อสู้ได้อย่างสิ้นเชิง หากใช้ยาชนิดนี้อย่างระมัดระวัง ก็ไม่มีอันใดให้ต้องกังวล นอกจากนี้หลัวซิวยังวางแผนที่จะหลอมโอสถ วิญญาณระดับกลางอีกสองชนิดได้แก่ยาเพิ่มพลังปราณและยาสลายพิษ ยาเพิ่มพลังปราณและผงรวบรวมพลังวิญญาณ เป็นโอสถที่หลอมง่ายกว่าเมื่อเทียบกับยาปราณแท้ และพวกมันก็มีราคาที่ไม่สูงมาก จึงถือเป็นโอกาสที่เหมาะสมสำหรับปูพื้นฐานการหลอมสมุนไพรในระดับแรกเริ่ม ยาเพิ่มพลังยุทธหนึ่งเม็ดสามารถขายได้ในราคาสามร้อยผึกวิญญาณระดับกลาง ขณะที่ผงรวบรวมพลังวิญญาณขายได้ในราคาสี่ร้อยผึกวิญญาณ ส่วนสมุนไพรที่ใช้หลอมก็มีต้นทุนพอๆกัน และเนื่องจากสมุนไพรหนึ่งชุด สามารถหลอมโอสถได้อย่างน้อยสี่เม็ด หลัวซิว ซื้อสมุนไพรอย่างละยี่สิบชุด ก่อนรีบออกจากหอต้นเชียง เนื่องจากสังเกตเห็นว่ามีใครบางคนกำลังคอยจับตาดูเขาอยู่ทุกฝีก้าว หลัวซิง นึกขึ้นมาได้ว่าตนเองถูกสำนักปราบอสูรตั้งค่าหัวไว้ และราคาค่าหัวเขาก็สูงถึงผลผลิตวิญญาณหนึ่งแสนก้อน